วันนี้ค่ะต้องบอกเลยค่ะพี่บอสมีคำถามถามมาจากทางบ้านนะคะ
ครับ
ถามมากันว่าใครคือลูกค้าตัวจริงในการซื้อโกโก้คะ
ก็คือเขากำลังจะบอกว่าแบบ เหมือนเราเห็นเราซื้อขายโกโก้กันส่วนใหญ่การซื้อขายโกโก้มันจะเป็นการซื้อไปที่คนผลิตอีกทีถูกปะอย่างเช่นบางคนเอามาส่งเราใช่ไหมอย่างเมื่อเช้าก็มีแบบสวนโกโก้ส่วนหนึ่งมาส่ง
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ อ
เม็ดโกโก้แห้งให้เราอย่างนี้ใช่ไหมที่เราเก็บเราซื้อถูกไหม
ื ม ใช่
คำถามคือเราอ่ะไม่ใช่ลูกค้าคนสุดท้ายถูกปะ
ใช่ค่ะ
เราหรือว่าเราไม่ใช่ end user คือพูดง่ายๆคือตัวบริษัทเราเองอย่างเงี้ยมันไม่ใช่Consumer คนสุดท้ายถูกไหมคำถามของเขาน่าจะหมายถึงว่าใครเป็นแบบ
ค่ะ
ลูกค้า ตัวจริงของช็อกโกแลตถูกไหม
ใช่ค่ะ
อย่างแรกเลยต้องถามก่อนว่า เอาแบบเราเอาชีวิตประจำวันเราก่อนปกติ อ๋อมกินขนมมีช็อกโกแลตปะ เอางี้ก่อนเลย
มีนะคะขนมเช่น โกโก้ครันช์ก็มีช็อกโกแลตขนมแบบเวเฟอร์ช็อกโกแลตอะไรอย่างเงี้ยมีนะคะ
ถูกไหมทีเนี้ยต้องเข้าใจก่อนว่าปลายทางของช็อกโกแลตจริงๆอ่ะมันจะไปจบที่ขนมบางอย่างโดยเฉพาะในเอเชียเนี่ยเอเชียเราบริโภคประมาณ 12% ของโลกนี้หมายถึงว่าถ้าเกิดว่าในตลาดทั้งโลกมันมี
โอ้
100% แล้วสมมตินะเลขกลมๆมันเป็นแบบการตีเลขกลมๆที่เป็นข้อมูลกว้างๆเนาะคือแบบถ้าในโลกนี้มันมี 100% อ่ะในตลาดเอเชียเรากินแค่ 12% เอง
อ๋อ
เอเชียนี่คือหมายถึงเหมาทั้งแบบเอเชียแบบแปซิฟิกเอเชียใต้ทางของเราอะไรเงี้ยทั้งหมดเลย
ค่ะ
ตะวันออกเฉียงใต้เราด้วยเนี่ยแค่ 12% ของโลกเองซึ่งไอ้ 12% ตัวเนี้ย มันไปอยู่ในขนมด้วย
อ๋อ
มันไม่ได้เป็นช็อกโกแลตบาร์ทั้งหมดถูกไหมอ่ะถ้าเกิดเราถามว่าแล้วทำไมไม่อยู่ช็อกโกแลตบาร์เอาออมลองคิดดูว่ามีช็อกโกแลตบาร์แบรนด์ไหนไหมที่มันเป็นแบรนด์เอเชียที่เราแบบเราคิดจะกินอ่ะ
ค่ะ คิดแคทเป็นเอเชียไหมคะ
คิดแคทนี่ฝรั่งชัดเจนชื่อมันก็เนาะชื่อนี่ก็โอเคชัดเจน
กูลิโก้
เราก็แบบแนวภูทรนิดนึงอะเนาะป๊อกกี้นี่มันชื่อมันไทยมากเลยเนาะ
ปักกี้ เออปะ
ป๊อกกี้
เอเชียไงคะญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น อ่ะแต่มันเป็นในรูปของขนม
ใช่ค่ะ
อ่ะถูกไหมช็อกโกแลตเมอ่ะฮะเมจิได้อยู่เมจิช็อกโกแลตบาร์อะไรอย่างเงี้ยฮะแนวนี้ถูกป่ะ
อ่า ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่ะอันนั้นอ่ะมันคือลูกค้าปลายทางจริงๆของเมล็ดโกโก้ถูกไหม
อื
ก็คือ
ม
อย่างไปผลิตเป็นขนมผลิตเป็นอะไรอย่างเงี้ยคือลูกค้าที่แบบลูกค้าจริงๆ
ค่ะ
ซึ่งในเอเชียต้องบอกเราว่ามันน้อยมากเพราะบอกว่า 12% แล้ว 12% ไม่พอเป็นขนมเมื่อมันขึ้นชื่อว่าขนมมันแปลว่าอะไร
มันแปลว่ามันก็ต้อง
น้ำตาลเยอะ
ใช่
อ่ะก็คือน้ำตาลเยอะแล้วก็ไม่ได้มีแบบปริมาณช็อกโกแลตเยอะถูกไหมฮะเพราะงั้นน่ะถ้าถามว่าการขายโกโก้ไปให้โรงงานในเอเชียด้วยกันน่ะแน่นอนครับว่ามันไม่ได้ดีมาก
ใช่ค่ะ อื
คือหมายถึงว่าเป็นธุรกิจที่ไม่ได้ขายได้ดีมากเพราะมันก็เลยจบที่ว่าทำไมเราจะเห็นคนไทยส่วนใหญ่เนี่ยเอาไปส่งต่างประเทศ
ม อืม
ต่างประเทศก็จะเป็นพวกอะไรพวกยุโรปอเมริกาพวกอะไรอย่างงี้เนาะโอเคญี่ปุ่นเราอาจจะเห็นว่า มีบ้างนะครับ อันนี้หัวข้อเราก็คือว่าอะไรนะครับอีกทีหนึ่ง
ใครคือลูกค้าตัวจริงของโกโก้คะ
ก็คือเมื่อกี้เราได้คำตอบแล้วเนาะว่า หนึ่งแหละจะเป็นโรงงานที่ผลิตเป็นขนมที่เป็นปลายทางแล้วก็ปลายทางลูกค้าที่กินเป็นขนมนะครับ
ค่ะ อ
แต่ทีนี้กลุ่มใหญ่จริงๆอ่ะมันคือกลุ่มที่อยู่ในพวกแบบกลุ่มยุโรปหรือโลกตะวันตก
ืม
ในยุโรปในอเมริกาอย่างเงี้ยอันนี้เป็นการกินช็อกโกแลตแบบกินช็อกโกแลตจริงๆบริโภคแบบบริโภคช็อกโกแลตแบบ real ช็อกโกแลตอย่างเช่นพวกแบบช็อกโกแลตบาร์ช็อกโกแลตที่มันมีเปอร์เซ็นต์ช็อกโกแลตเยอะๆมีน้ำตาลน้อยๆอย่างเงี้ยครับในต่างประเทศที่เป็นฝั่งโลกตะวันตกเนี่ยเรียกว่าทานเยอะกว่ามากๆเพราะงั้นเนี่ยถ้าตอบเลยว่าลูกค้ากลุ่มใหญ่เลยอ่ะจริงๆมันก็จะอยู่ทางซีกโลกฝั่งนู้นนั่นแหละแล้วถามว่าคนไทยเอาไปขายใครออมคิดว่าคนไทยเวลาเราเอาเม็ดโกโก้อะไรเงี้ยเราเอาไปขายใครส่วนใหญ่
อื ม เราเอาไปขายคนไทยด้วยกันค่ะ
ก็มีส่วนครับเดี๋ยวนี้นะเดี๋ยวนี้ใช่ใช่เดี๋ยวนี้ขายคนไทยด้วยกันแต่ว่าสมัยก่อนเนี่ยมันแทบจะส่งออกไปหมดเลย
อ๋อ
มันจะไปกลุ่มประเทศพวกนี้หมดเลยแล้วก็เมื่อก่อนก็มีญี่ปุ่นก็ยังน้อยนะแต่เพิ่งมีช่วงเนี้ยหลังๆญี่ปุ่นเริ่มกลับมาแบบ มาหา sourcing ในเอเชียด้วยกันมากขึ้นครับ
อืม อ๋อถ้าอย่างนั้นนะคะพี่บอสค่ะงั้นอ๋อมมีคำถามถามค่ะคืออ๋อมเห็นตลาดเนี่ยนะคะในท้องตลาดเนี่ยมีโกโก้จากต่างประเทศมีช็อกโกแลตจากต่างประเทศมาขายในไทยเยอะเลย แล้วในไทยเราเนี่ยเป็นไปได้ไหมคะว่าจะไปตีตลาดต่างประเทศกับเขาบ้าง
ต้องบอกว่าถ้าพูดกันแบบ เอา10 ปีที่แล้วอะ เป็นไปไม่ได้เลย
อ๋อ
คือแบบมีแต่คนนั่งหัวเราะแบบเมืองไทยบอกเฮ้ยจะไปตีตลาดต่างประเทศนี่เรียกว่าแบบ ศูนย์
อืม
เป็นไปไม่ได้คือต่างประเทศอะจะสนใจเมืองไทยแค่ซื้อเป็นวัตถุดิบ
อ่ะ
เหมือนเขาซื้อเม็ดโกโก้เราเงี้ยแล้วเขาก็กดราคาถูกๆแล้วก็ซื้อไป
อ่า
อันนี้คือ10 ปีที่แล้วที่แบบที่ผ่านมาเลย
อืม
เหตุผลมันเป็นเพราะอย่างนี้ครับเพราะว่าราคาตลาดโลกอ่ะมันถูกกว่าราคาโกโก้ไทยค่อนข้างมาก
อ๋อ
แล้วโกโก้ไทยผลิตได้น้อยต้นทุนเราก็จะแพงกว่าคนอื่นเพราะงั้นใน10 ปีที่ผ่านมาเนี่ย แทบไม่มีแบบผลิตภัณฑ์แปรรูปออกไปเลย
อ่า
มีแต่คนมาซื้อเมล็ดแล้วกดราคาเมล็ดให้มันต่ำพอๆกับตลาดโลกแล้วก็ส่งออกอย่างเงี้ยมีครับ
อืมแต่ว่าในยุคปัจจุบันแต่ไทยก็เราก็มีเริ่มแบบว่าส่งเป็นไอผงโกโก้ออกไปลูกโกโก้ออกไปใช่ไหม
ส่วนที่เยอะที่สุดเนี่ยส่วนใหญ่ก็ยังเป็นเมล็ดโกโก้ครับ
อ๋อ
จะยังไม่ใช่ตัวที่เป็นพวกแบบช็อกโกแลตบาร์พวกอะไรอย่างนี้แต่เริ่มมีบ้างนะก็คือทุกวันนี้เริ่มมีอะไรที่มันไม่เป็นแบบ ไม่ใช่ว่า cocoa bean อย่างเดียวก็คือเริ่มแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ายังไม่ได้แบบ
อื ม
เห็นได้ชัดขนาดนั้นนะเนาะ
อ่า
ปัญหาโกโก้จริงมันก็จะคล้ายกับปัญหากาแฟไทย ที่การส่งออกมันส่งออกได้ไม่เยอะมันส่งออกได้แค่ไม่กี่ประเทศ
ยังไงคะ อ๋อ
คิดว่ามันน่าจะพัฒนาไปเป็นคล้ายๆตลาดกาแฟก่อน แล้วมันค่อยแบบขยับไปอีกขั้นหนึ่งแต่ณตอนนี้บอกเลยว่า ยังอีกไกล
อ่ แต่คิดว่าไม่น่าจะไกลเกินคนไทยเราต้องทำได้แน่นอน
ต้องรอดูนะครับ
พูดถึงเรื่องของตลาดโกโก้แล้วนะคะ ขอวกมาที่เกษตรกรมั่งค่ะ เมื่อเห็นว่าตลาดเริ่มโตขึ้นมาอย่างนี้แล้วนะคะ จากคลิปที่แล้วเนาะแล้วก็มาคลิปนี้พี่บอสก็บอกแล้วว่าตลาดเราเริ่มโตแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าคิดจะปลูกอะค่ะ เราจะมีวิธีการคำนวณไหมคะ ต้นทุนอะไรอย่างนี้ แบบง่ายๆไหมคะ
คือถ้าบอกว่าต้นทุนน่ะต้นทุนมันเป็นเรื่องของพื้นที่พวกของอะไรอย่างนี้ด้วยหลายอย่างเนาะมันก็จะมีเรื่องต้นทุนของค่าแรงของคนที่ไปเพาะ ไปลงแปลงเนาะหรือว่าค่าแรงในแต่ละท้องที่จริงๆต้องบอกเลยว่ามันคำนวณยากเพราะแต่ละพื้นที่ไม่เท่ากัน
อืม
แล้วอยู่ที่ว่า
อืม
มันเป็นแรงงานเป็นคนของเราเองไหมเป็นทรัพย์ที่เราจ้างมาอะไรเงี้ยเพราะงั้นถ้าจะบอกว่าราคาเป๊ะๆเนี่ย ต้องบอกว่ามันต้องให้ในพื้นที่เขาคำนวณกันเองเพราะว่าต้องเข้าใจว่าถ้าเราทำอยู่นนทบุรีเราทำอยู่ปทุมอย่างเงี้ยแล้วเราจะไปเทียบกับต่างจังหวัดไกลๆอ่ะ
อ๋อ ค่ะ
คือค่าแรงมันคนละโลกเลยนะเอามันคนละโลกเลยนะต้องบอกเลยว่ากรุงเทพปริมณฑลนี่แพงกว่าหลายเท่า
คนละใช่ใช่ค่าแรงพื้นฐานคนละค่าแรง
ค่าแรงต่างจังหวัดอาจจะแบบ แทบไม่มีเลยก็ได้หรืออาจจะแบบว่า
อืม
มีแต่ต่ำมากเงี้ยอันนี้เพราะงั้นต้นทุนสองคนนี่คือไม่เท่ากันเลยเพราะงั้นถ้าถามว่าเรื่องต้นทุนเนี่ย
อืม
บอกเลยว่าทำค่อนข้างยาก คำนวณยากมากแล้วพูดได้ยากมากว่าแบบมันไม่สามารถ copy paste กันได้คือบางทีเราจะชอบคิดกันแบบว่าเฮ้ยงั้นเราลอกต้นทุนคนอื่นเลย copy paste เลยทั้งประเทศ copy paste อะไรเงี้ยเราง่ายไงคนไทยเราสายง่ายอยู่แล้วเราก็แบบว่าเฮ้ยเดี๋ยวคนอื่นต้นทุนเท่านี้เราก็น่าจะต้นทุนเท่านี้เฮ้ยมันไม่ใช่เลยนะ เขาต้นทุนน้อยมันไม่ได้แปลว่าคุณต้นทุนน้อยเหมือนเขานะ
อื
อันนี้ข้อแรกก่อนแต่ว่าสิ่งที่อยากให้โฟกัสนะครับก็คือราคากลางของเมล็ดโกโก้ครับคือสิ่งนี้จะเป็นตัวช่วยพิจารณาได้ว่าแบบเราควรจะปลูกโกโก้ไหมเราเหมาะกับโกโก้ไหมด้วยเลยก่อนอื่น
ม ค่ะ อืม
คือราคากลางในประเทศไทยมันมีนะคือหลายคนอาจจะบอกว่าราคามันมั่วซั่วมากราคามันไม่จริงครับของทุกอย่างบนโลกอะถ้ามันขึ้นชื่อว่ามันขายอยู่ในตลาดอะยังไงมันมีราคากลาง
อ่า
โดยธรรมชาติแล้วมันไม่มีใครสามารถควบคุมได้ด้วยนะคือเราจะบอกว่าเฮ้ยมันมีคนควบคุมราคาไม่จริงอะมีคนแบบคงคุมราคาปั่นราคาอะไรอย่างนี้ถูกป่ะเขาทำได้แค่ชั่วคราว สุดท้ายราคาสินค้านั้นๆอะมันจะกลับไปที่ราคาจริงเสมอ
อ๋อ
มันเป็นกลไกการตลาดของโลกนี้คือถ้าโลกนี้ยังซื้อขายกันอยู่ครับสุดท้ายมันก็ต้องเป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้มาหลายพันปีแล้วถูกปะเพราะงั้นมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยตลอดไปโอเคมันอาจจะมีช่วงที่มันแพงมันโอเวอร์ราคามันแบบโดนคุมโดยใครบางคนแต่มันเป็นเรื่องชั่วคราว
อืม
มันไม่ใช่เรื่องที่จะเกิดขึ้นตลอดไปใช่ไหมฮะเพราะงั้นเนี่ยราคากลางของโกโก้เนาะมันจะมีการซื้อขายอยู่2จุดอย่างแรกคือการซื้อขายที่เป็นผลครับ
อืม
เป็นผลก็คือเป็นลูกโกโก้นะบางคนก็เรียกฝักโกโก้ลูกโกโก้อะไรอย่างเงี้ยไอ้เจ้าฝักโกโก้ตัวเนี้ยอย่างแรกเลยก็คือถ้าเราได้มาตรฐานก่อนเนาะอันนี้เราไม่คุยตัวที่แบบตกเกรดไม่ได้มาตรฐานอะไรอย่างงี้นะ
อ๋อ ค่ะ
ถ้ามันได้มาตรฐานอ่ะเอาสักประมาณ3ลูกโลอ่ะ3ลูกโลหรือแบบลูกละแบบ350-400กรัมขึ้นอย่างเงี้ยนะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
3ลูกโลพวกเนี้ยมันจะได้กิโลกรัมละนะครับ ซื้อหน้าสวนได้ 4-5 บาท
อื
บางคนถ้าต่ำจัดแบบนอกฤดูอยากขายอะไรเงี้ยเราก็3บาทก็มี3 ถึง 5 บาทอันนี้หน้าสวนนะคือหลายคนจะตกใจเฮ้ยอะไรแบบถูกขนาดคำว่าหน้าสวนนี่คือแบบ เขาแบบราชรถไปเกยอ่ะคือเขาเอารถไปรอเขาแบบแทบจะมาช่วยเราตัดด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ฟิลเหมือน ฟิล
คืออันเนี้ย ก็คือเขาเรียกว่าไปรับหน้าสวนเนาะรับหน้าสวนมันก็ราคานี้แหละ 3 ถึง
อ่า
5 บาทเพราะว่าไอ้คนไปรับเนี่ยมันก็มีต้นทุนที่ตัวเขาเองจะต้องไปเผลอๆไปช่วยเราเก็บช่วยขนขึ้นรถอะไรแบบเนี้ย
ค่ะ อ่า
อันนี้เขาเรียกว่ารับหน้าสวนนี่ก็คือแล้วแต่ว่าเราตกลงกับเขายังไงเสร็จแล้วถ้าเกิดเราไปขายที่จุดรับซื้อ
ค่ะ
อย่างเช่นเราเปิดจุดรับซื้อที่ไหนสักจุดหนึ่งอย่างเงี้ยแล้วมีคนมาขายเราอย่างเงี้ยคนที่เอามาขายอ่ะก็จะได้ประมาณ7 บาทถึง10 บาทครับ
โอ
แล้วแต่ราคาตลาดเนาะที่ผมบอกเป็นช่วงเนี่ยเพราะว่าจริงๆราคามันมีขึ้นลงบางปีหรือบางฤดูกาลก็
้
7-8 บาทบางฤดูกาลก็10 บาท หรือบางฤดูกาลเขตเนี้ยอยู่ๆก็แพงกว่าชาวบ้านก็มีแบบขึ้นเป็น10 บาทอะไรเงี้ย คนอื่นเขาอาจจะ8 บาทคือมันแล้วแต่ โซนนิ่งที่เราอยู่ด้วยไม่ใช่ว่าทุกจังหวัดมันจะซื้อขายกันได้ราคาเท่ากันแต่ว่าราคาที่เป็นธรรมอ่ะมันอยู่ประมาณนี้แหละมันอยู่7 บาทถึง10 บาท
อ๋อ
อันนี้ก็จะเป็นราคายุติธรรมของการที่ไปขายที่หน้าโรงงานขายที่จุดรับซื้อนะครับ
แล้วอย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดจะเช็คราคาสามารถเช็คได้แบบที่ไหนบ้างอะคะ
จริงๆพวกนี้มันด้วยความที่มันไม่ได้เป็นราคากลางแบบเหมือนว่าเราไม่ได้เทรดกันเยอะๆอะไรเงี้ยเนาะหรือกระทั่งข้าวที่เมืองไทยแบบมีข้าวเยอะมากๆเหล่านี้ส่วนใหญ่มันจะเป็นการรู้กันเองในวงการอยู่แล้ว
ราคากลาง อ่ะค่ะ
หรือว่ามันเป็นการโทรไปถามก็ง่ายๆสมมติเราอยากขายข้าวเราก็โทรไปถามโรงสีถูกป่ะ
อ่าใช่ใช่ใช่ว่าแบบรับซื้อเท่าไหร่เรื่องนี้
อันนี้ก็เหมือนกัน เราอยาก ขายโกโก้เราก็ต้องโทรไปถาม ทุกจุดรับซื้อโกโก้ถูกไหม
อ๋อ
ถ้าเกิดพูดภาษาโบราณหน่อยก็เรียกว่าเป็นลงก็ได้มั้งลงรับโกโก้เนาะแต่บางคนอาจจะหาว่าภาษาเก่าอะไรเงี้ย
<laughs> โอเค แต่คิดว่าคนเข้าใจคำว่าลงนะคะ
ก็ ก็คำว่าลงนะครับสำหรับใครที่แบบว่าอาจจะเกิดไม่ทันนะฮะแต่ว่าก็น่าจะเกิดทันแหละลงมันก็คือจุดรับซื้อผลไม้นั่นเองครับมันเป็นคำเรียกอีกอย่างอย่างไม่เป็นทางการนะครับเพราะงั้นเนี่ยถ้าเราพูดถึงลงหรืออะไรเงี้ยก็แปลว่าหมายถึงว่าจุดรับซื้อนั่นเองนะครับอย่างโกโก้เองอ่ะหลังๆคนไทยก็เริ่มเรียกลงแล้วนะ
อ่า ค่ะ อื
ก็คือเริ่มเห็นคนเรียกว่าเฮ้ยเป็นลงจุดรับซื้อโกโก้อะไรอย่างเงี้ยมันก็มีคนใช้คำว่าลงเหมือนกันครับ
ม ค่ะ
มาที่เรื่องของราคานะ
ใช่เรามาถึงที่เรื่องของราคาค่ะ
เรากำลังอยู่ราคาว่าตอนนี้ถ้าเกิดเราอยู่ที่ลงหรืออยู่ที่จุดรับซื้อเนี่ยเราก็จะขายได้ประมาณสัก 7-8 บาทถึง10 บาทเนาะแล้วแต่ฤดูกาลซึ่ง
ใช่
ถ้าเราไปแปรรูปเองครับแปรรูปเป็นเมล็ดโกโก้แห้งก็คือเราไปทำหมักตากแห้งเรียบร้อยแล้วเนี่ยเรนราคาของเมล็ดโกโก้แห้งจะกว้างกว่าลูกสดมากๆเลย
อ่า หมัก โอ
เพราะว่ามันจะมีเรื่องของคุณภาพมาแล้วมันจะมีเรื่องของความพิเศษของรสชาติเนาะแล้วก็เรื่องของคุณภาพของเราเองอะไรเงี้ยซึ่งแน่นอนครับทุกสวนอะอยากได้พรีเมียมหมดถูกปะ
้ อาใช่
ทุกคนแหละฝันแหละเฮ้ยปลูกมาเราทำดีเราตั้งใจเราอยากให้มันเป็นเม็ดโกโก้พรีเมียมหมดแต่ต้องบอกเลยว่าโลกมันไม่ได้ง่าย ไม่ใช่ทุกคนจะกลายเป็นเม็ดโกโก้พรีเมียมได้หมดถูกไหมไม่งั้นทำเอางี้ตลาดทั้งโลกมันก็เป็นเม็ดโกโก้พรีเมียมหมดแล้วดิ
อ่าใช่
ถูกไหมทำไมมันก็จะไม่มีโกโก้ไม่ดีดิทำไมมันมีโกโก้ดีแล้วมีโกโก้ไม่ดี อ๋อ ถูกไหมครับ
ใช่
เพราะว่าต้องบอกเลยว่ากระบวนการหมักและตากแห้งเนี่ยมันเป็นเทคนิคเฉพาะของแต่ละสวน
อ
แล้วก็มันเป็นเรื่องของพื้นที่ด้วยบางพื้นที่แห้งได้เร็วบางพื้นที่แห้งช้าบางพื้นที่ได้เปรียบบางพื้นที่เสียเปรียบในแต่ละพื้นที่ของ
ื ม
ภูมิอากาศภูมิประเทศไปต่อให้เราอยู่ในประเทศไทยเหมือนกันก็ไม่ใช่ว่าทุกที่จะได้เปรียบ เท่ากัน
อื
ถูกไหม
มค่ะ
อันนี้คือ point ที่ทำให้เกิดความต่างครับแล้วก็เมล็ดโกโก้เนี่ยราคามันจะวิ่งตั้งแต่ประมาณ เริ่มต้นประมาณ90 บาท
90 บาทต่อกิโล
ไล่ไปเลยจนถึงประมาณ170 180เลย
ต่อกิโลใช่ไหมคะ
ใช่อันนี้คือต่อกิโลเลยครับก็คือเท่ากับว่าเวลาเราไปซื้อเนี่ย range ราคามันจะกว้างมากๆ range ราคาของไอ้เจ้าตัวเมล็ดโกโก้เนี่ยซึ่งการประเมินพวกนี้มันก็จะขึ้นอยู่กับการตกลงกันด้วยหรือขึ้นอยู่กับคุณภาพของเมล็ดแต่ละสวน
มา
ก็ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละสวนเนี่ย มีชื่อเสียงขนาดไหน
อ
บางสวนถ้ามีชื่อเสียงดีหรือบางสวนเนี่ยอาจจะเป็น
ื ม
connection กันดีสวนน่ะมันมีหลายอย่างที่จะทำแบบ position ราคาตัวเองอันนี้พอดีเป็นคำถามที่เกิดบ่อยพอดีนะขออนุญาตพูดยาวเลยแล้วกันก็คือมันจะมีคนถามบ่อยมากเลยว่าแบบเราจะทำยังไงดีให้โกโก้สวนเราอ่ะมันขายได้ราคา
ค่ะ <laughs> ว่า อ่าใช่ใช่จริงๆจริงๆค่ะ
คือการที่ทำให้ขายได้ราคามันมีหลายปัจจัยมากๆครับหนึ่งคือรสชาติเลยเนาะสองคือมาตรฐานตัวเราเองมีสิ่งที่เรียกว่ามาตรฐานหรือเปล่ามาตรฐานคืออะไรมาตรฐานคือการที่แบบว่า ไม่ว่ามันจะผ่านไปกี่ปีกี่ฤดูกาลหรือทำกี่รอบอ่ะเราก็ยังทำได้แบบประมาณเดิมเรายังได้รสชาติแบบทำนองเดิมอ่ะคือมันไม่ถึงขั้นต้องเหมือนเดิมเป๊ะเนาะ
อ่าค่ะ
เช่นกันครับเพราะว่าเราเป็นคนทำวัตถุดิบเม็ดโกโก้อย่างเช่นถ้าเราเป็นสวนเนี่ยถ้าสวนเรารสชาติเหมือนเดิมสวนเราดีเหมือนเดิมตลอดเนี่ย มันก็จะค่อนข้าง ได้เปรียบ
อืม
กับคนอื่นใช่ไหมเพราะว่าคนซื้อเนี่ยเขาก็ต้องมีกลุ่มตลาดอย่างเช่นไม่ต้องใครอ่ะตัวเราเองนี่แหละเนาะอย่าง Chocolasia เราเองอ่ะเราก็มีกลุ่มลูกค้าเราเองถูกไหมที่เป็นปลายทางที่เป็นคนบริโภคเมื่อกี้ที่เราคุยกันตอนต้นรายการว่าเฮ้ย
ใช่ค่ะ ต้นรายการใช่
มันจะมีคนกินปลายทางถูกป่ะทีนี้คนกินปลายทางอ่ะถ้าเขาจำรสชาติไปแล้วอ่ะ แล้วเราไปเปลี่ยนเกิดอะไรขึ้น
ไม่อร่อยแล้ว
หายเลยถูกไหมแน่นอนเนาะ
<laughs> ไม่อร่อยเหมือนเดิมเลย
อาหารเนี่ยถ้าเราเปลี่ยนรสชาติจบ ทุกอย่างคือเริ่มใหม่เราอาจจะต้องหาลูกค้ากลุ่มใหม่
ใช่
ซึ่งต้นทุนตรงนั้นอะมันเยอะมากเพราะงั้นอะมาตรฐานจึงเป็นเรื่องสำคัญที่สุดเลยข้อแรกนะครับ
ค่ะ
สองคือเราตัดเรื่องทำเสียออกไปเนาะ คือไอ้ทำเสียทำพลาดราขึ้นอะไรอย่างเงี้ยคืออันนี้มันไม่คุยอยู่แล้วอันนี้มันก็มันของเสียหนึ่งของไม่เสียสองมาตรฐานต้องดี
<laughs> อ่า
อาจจะไม่ต้องดีเลิศคือรสชาติไม่ต้องดีเลิศแต่มาตรฐานเดิม ถูกไหมอันนี้ก็เป็นวิธีแก้วิธีหนึ่งนะครับเราก็จะขายได้เรื่อยๆแล้วก็ story ของสวนครับ story สวนคือเก่าแก่ไหม มันก็อาจจะมีเรื่องว่า สวนเก่าแก่หรือว่าพื้นที่ดินแถวเนี้ยมันอุดมสมบูรณ์อะไรอย่างเงี้ยก็ว่าไปเนาะหนึ่งคือตาม story ของแต่ละสวนด้วยใช่ไหมครับแล้วก็รสชาติที่เป็นเอกลักษณ์สมมติเราไปซื้อเมล็ดโกโก้จากสวนหนึ่ง100 บาทแล้วเราไปอีกสวนหนึ่ง เขามี story ยิ่งใหญ่อลังการเลย แต่กินมารสชาติเหมือนไอ้สวน100 บาทอะเรารู้สึกไง เราแบบ
อืม
มึงจะเล่าเพื่อใช่ป่ะใช่ไหม
<laughs>
มันจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยจะเล่าเพื่อสุดท้ายมันรสชาติเหมือนกันมันเป็นก็แค่เรื่องเล่าอันเนี้ยเขาจะมีเชื่อแน่ๆถูกป่ะเพราะงั้นคนที่มีสวนโกโก้นะครับนอกจากคุณจะมี story แล้วอะคือรสชาติคุณต้องเป็นเอกลักษณ์ คือมันต้องเป็นรสชาติที่แบบ เฮ้ยแปลก แปลกเนี่ยแปลกก็ไม่ได้แปลว่าอร่อยนะ
อ่ะ
<laughs> แต่มันจำได้อะถูกป่ะมันคือมันจำได้ว่า
อ่ะ
เฮ้ยที่เนี่ยมันรสชาติแบบมันจะมีอย่างเช่นนะยกตัวอย่างเนาะสมมติที่นี่มันจะมีกลิ่นกล้วย
อื
ที่นี่มันจะมีกลิ่นดอกไม้เหลืองๆอย่างเงี้ยแล้วคุณมีกลิ่นนั้นนะให้มันได้ตลอด
ม อ
อันเนี้ยืมันจะได้ความพิเศษมากกว่าคนอื่นครับเพราะว่า
ม
ก็คนอื่นไม่มีทีนี้ไอ้กลิ่นกล้วยหรือไอ้กลิ่นดอกไม้เหลืองที่มันอยู่ในโกโก้เนี่ยลูกค้าชอบไม่ชอบนี่คุยกันอีกเรื่องนึงซึ่งถ้าเกิดสมมติว่าส่วนแรกเรากินเป็นโกโก้อะไรปกติกลางๆนะว่ามันโกโก้ไทยติดเปรี้ยวนิดหน่อยรสชาติขมๆอะไรเงี้ยเนาะแล้วเราไปเจอส่วนเนี้ยเกิดส่วนนี้เกิดขมอะไรเหมือนกันเลยแต่มีกลิ่นกล้วยเรารู้สึกไงแบบว้าวเนาะรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ ถ้าเขาจะขายแพงกว่าคนอื่นก็ ซื้อก็ได้อะไรเงี้ย
เพราะรสชาติไม่เหมือนกัน
ซื้อก็ได้เพราะมันไม่เหมือนกันอ่ะมันไม่เหมือนส่วนอื่นอ่ะอันนี้ก็คือความต่างครับความแตกต่างซึ่งผมบอกเลยว่าความแตกต่างตัวเนี้ย
ใช่
สร้างยากมากมาก
มันเป็นกรรมวิธีแบบของเกษตรกรไหมคะหรือว่ามันต้องแบบมาใช้เคมีในการแบบปลูกหรืออะไรยังไง
จริงๆมันอาจจะไม่ต้องเกี่ยวกับเคมีมันจะเกี่ยวกับวิธีการเนาะเพราะว่าเรื่องของการหมักตากอุณหภูมิอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงไปนิดเดียวอ่ะมันก็จะให้รสชาติที่เปลี่ยนไปครับ
อ๋อ
เพราะงั้นเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นเรื่องหนึ่งที่ทำให้แต่ละพื้นที่ต่างกันแต่ถ้าเกิดสวนเราอยู่ใกล้กันอ่ะมันก็มีแนวโน้มเนาะ ว่าเราจะรสชาติคล้ายๆกัน
อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เองงั้นแสดงว่าการหมักโกโก้การปลูกโกโก้มันเป็นกระบวนการละเอียดอ่อนมาก
ใช่ครับค่อนข้างละเอียดอ่อนเนาะคือหลายคนอาจจะไปคิดว่าเอ้ยอ๋อที่แต่ละจังหวัดมันรสชาติไม่เหมือนกันหรือแต่ละพื้นที่มันรสชาติไม่เหมือนกันอ่ะมันต้องเป็นประเด็นของพื้นที่แน่เลยใช่ป่ะ
ใช่หนูก็คิดว่าแบบที่นี่แบบเหมือนจังหวัดนี้แบบนี้จังหวัดนี้แบบนี้
มันต้องเป็นประเด็นของดินเป็นอะไรโอเคยอมรับก่อนดินเกี่ยว แต่สิ่งที่มีน้ำหนักมากกว่าเลยนะของธุรกิจเนี่ยครับเราต้องยอมรับว่ามันเป็นเสน่ห์ของธุรกิจนี้ด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ
คือนิสัยของคนทำครับ
ทำไมมันต้องเกี่ยวกับนิสัยด้วยเหรอ
มันเป็นนิสัยของคนทำครับก็คือเหมือนกับว่าสมมุติว่าถ้าให้พี่เป็นคนทำโกโก้อะสมมตินะวันนี้เราแบบไปตัดกันมาปุ๊บแล้วเราเอาไปตากเอาไปหมักแล้วเราเอาไปตากแห้งแล้วพี่เป็นคนลงมือเอง ที่จะมีพฤติกรรมนิสัยหนึ่งที่เหมือนแบบว่า ชอบเช็คทุกแบบเช็คทุกเช้า
อ่าฮะ
ชอบลงลังที่มันแบบใหญ่ประมาณนี้เพราะพี่ก็ใช้ลังเดิมเราคงไม่ซื้อลังใหม่ถูกไหม
ใช่ค่ะ
เราก็คงใช้ลังเดียวประหยัดขนไปทุกที่อะเนาะ อ่ะลังและหนึ่งขนาดของลังหมักของเราที่ไม่เท่ากันเนาะสมมุติอ๋อมทำอีกคนหนึ่ง
อ่ะ
อ๋อมก็จะมีลังอีกอันถูกป่ะ
ใช่
ที่เป็นของอ๋อมเองที่อาจจะแบบไซส์ไม่เท่าพี่อาจจะคล้ายๆ
ไซส์เล็กกว่าไซส์จะเล็กกว่าหน่อยนึง
แต่มันไม่เท่า อาจ จะกว้างกว่าหรืออะไรกว่าลึกกว่าอะไรไม่รู้แหละช่างมันเนาะแล้วพฤติกรรมในการเลือกของใส่ลงไป เราก็ความเร็วเราไม่เท่ากัน
ใช่
สมมุติว่าเรา ตัดแข่งกันเงี้ยบางทีพี่ก็อาจจะขี้เกียจกว่าตัดลงลังช้ากว่าฝั่งอ๋อมอาจจะตัดลงจิ๊ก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 ลงแบบว่ารัวๆเลยถูกป่ะ เห็นป่ะเวลาในการลงลังก็ต่างแล้วนะ
อือหือ
เสร็จแล้วไม่พอเวลาในการตรวจเช็คแต่ละวันสมมุติพรุ่งนี้พี่มาพี่ตรวจเช็คพี่รู้สึกว่าเอ้ยอันนี้ท่านพอใจแต่อ๋อมเกิดตรวจเช็คแล้วบอกว่าเฮ้ยรู้สึกว่าเฮ้ยพี่มันอุณหภูมิมันร้อนไปเว้ยพี่หนูกลับดีกว่า
กลับคือกลับ
กลับคือการเราคือการกวนนั่นแหละกวนกวักเข้าไปในถังอะไรเงี้ยซึ่งเนี่ยเห็นปะ
อ๋อค่ะ
การกวนก็ไม่เหมือนกัน แต่ต่อให้เรานัดกันเลยว่าเฮ้ยเราจะทำเหมือนกันเลยเราจะกวนเหมือนกันเราจะทำแบบเหมือนกันเป๊ะเลยสมมุติเรากลับเราอะไรเหมือนกันเป๊ะเลยนะ นิสัยในการกลับหรือคนงานที่เราสั่งให้ทำ
กวนอาจจะไม่เล่า
มันเป็นคนละคนไง
อาจจะไม่เท่ากัน
หนึ่งพี่มีนิสัยกวนไม่เท่ากับอ๋อมถูกป่ะแล้วคนงานที่ช่วยเรา เป็นคนละคน
อ่ะ
พฤติกรรมในการทำไอ้เจ้าเนี่ย บางคนทำเร็วบางคนทำช้าใช่ไหม มีผลละ
อื
มีผลละแต่แน่นอนถ้าเราใช้สูตรเดียวกันมันอาจจะรสชาติคล้ายๆแต่ไม่เหมือนกันเดะ
ม อื
ทีนี้
ม
ตอนออกอีกตอนออกตากอันนี้มันก็จะขึ้นอยู่กับ ฟ้าประทานแล้วว่า
ทำไมมัน
แดดจ้าไหม
อ๋อ
แดดอ่อนแดดจ้าถูกไหมณวันที่เราเอาไปตากเนี่ยแดดอ่อนแดดจ้าไหมและเราอาจจะคิดไม่เหมือนกันเราอาจจะเหมือนว่าเราอาจจะท่องมาสูตรเดียวกันเลยนะอ่านตำราเดียวกันเลย ว่าเฮ้ยตากแดดปุ๊บพอมันร้อนเกินเราเก็บใช่ไหมแต่จังหวะที่เราพิจารณาว่าเราจะเก็บ เราอาจจะไม่ตรงกัน
อาจจะมองว่าแบบนี้ร้อนอันนี้ไม่ร้อน
อ่ะ อ๋อมอาจจะมองว่าเฮ้ยแบบนี้ร้อนฉันเก็บละพี่อาจจะบอกเฮ้ยยังเนี่ยอย่างเงี้ยเรียกว่าแดดเงี้ยเรียกว่า ยังได้อีกนิดนึงถูกปะ
อืม
มันก็จะไม่เหมือนกันแล้วนะเห็นไหมสูตรเดียวกัน สุดท้ายผลลัพธ์ไม่เหมือนแน่เพราะไอ้นิสัยคนทำอ่ะ มันไม่เหมือนกัน
อ่า
แล้วเสร็จปุ๊บเราตากแห้งอะไรท่องกันวันเท่ากันหมดเลยเอาสัปดาห์หนึ่งเจอกันโบลเอามารวมรสชาติไม่เหมือนกัน มันเป็นเรื่องที่แบบว่าเนี่ยถึงบอกว่าเปลี่ยนคนชีวิตเปลี่ยน
อ่า
แต่ละคนจะมีวิธีการวัดค่าในการที่จะทำหมักโกโก้อะคือไม่เหมือนกันแน่ๆ หมักโกโก้ทำอะไรอย่างเงี้ยมันก็คือแบบต่างกันแล้วไหนจะสูตรที่ไม่เหมือนกันอีกอะแต่ละสวนใช้สูตรไม่เหมือนกัน
อืม อ่าใช่มันจะต้องมี
แล้วก็
เป็นของตัวเอง
ด้วยความที่ถ้าเราทำกันคนละที่แต่เราทำเหมือนกันนะ ที่อ๋อมฝนตกที่พี่แดดแดดเต็มเลย ถูกไหม
อ่ะ
พอฝนตกปุ๊บมันก็จะให้ อีกอย่างหนึ่ง
อ๋อ
แต่ถ้าเราทำเหมือนกันในวันฝนตกแน่นอนมันไม่ได้ถูกป่ะวันฝนตกเราเอาไปตากแดดไม่ได้นี่
ไม่ได้อยู่แล้ว
เราก็ต้องอยู่ในที่ร่มก่อนแล้วอีกวันมันค่อยแดดมาแต่แดดมาในหลังวันฝนตกเป็นไงอากาศชื้น
อันนี้หนูถาม หนูอยากรู้ว่าเหมือนอย่างเงี้ยค่ะโกโก้มันจำเป็นจะต้องตากแดด เหรอคะ
อ่ะต้องบอกว่าอย่างนี้ครับจริงๆมันไม่ได้จำเป็นหรอกตากแดดอะไรเราไม่ได้สนใจปะ
ใช่
เราแค่ต้องการให้มันแห้ง
อ๋อ
อ่ะโจทย์เลยเราต้องการให้มันแห้งแต่คำถามคือ อะไรที่ทำให้มันแห้งแล้วต้นทุนน้อยสุด
แดด <laughs>
คำตอบก็คือแดดถูกไหมไม่งั้นคือจะไปใส่ตู้อบอะไรก็ได้เราจะไปเข้าตู้เราไปแลบเราจะไปผิงไฟจุดไฟเฮ้ยมันทำได้หมดเลยครับแต่คำถามคือหมดนั่นน่ะต้นทุนไหม
ใช่ใช่หนูกำลังจะถามเลย เพราะหนูเคยเห็นแบบกล้วยอ่ะมีกล้วยอบพลังงานแสงอาทิตย์ที่เขาไม่ใช้แดดหนูก็เลยนั่งคิดว่าเมล็ดโกโก้สามารถจะเอาไปเข้าตู้อบพลังงานแสงอาทิตย์เหมือนกล้วยได้ไหม
กระทั่ง อ่าใช่ ถูกต้องครับคือกระทั่งเราแบบ เราบอกว่าเราเอาฟืนที่ไม่ใช้มาจุดไฟ เป็นค่าแรงแล้วฟืนถ้าไม่ได้อยู่ต่างจังหวัดเนี่ย
ก็หาไปก็ใช
มันก็แพงอีกแพงก่ว่าไฟอีกเผลอๆอยู่กรุงเทพเปิดไฟ ก็มีค่าไฟถูกไหมอะไรที่เราไม่เสียอะไรเลย แดด
แดด
แต่อาจจะเสียค่าแรงของคนหรือแรงเราเองที่เราจะต้องไปเข็นมันออกไปตากกลางแดดเนาะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ
อื ม
ต้นทุนในการผลิตนะครับแล้วก็ทำให้พฤติกรรมไม่เหมือนกันนี่ข้อที่3นะสำหรับสวนโกโก้ที่เราจะต้องทำเนาะ
อ
สำหรับใครที่อยากให้สวนเราอ่ะพิเศษกว่า
ื ม ค่ะ
คนอื่นนะครับ
อันนี้แอบกระซิบถาม
ยังไง
เห็นเขาเคยหนูเคยได้ยินว่าแบบมีแบบโกโก้เมล็ดสีทองอันนี้มันมีจริงไหม
ต้องบอกเมล็ดสีทองมีจริงเราก็เคยเจอบ่อยด้วยนะแล้วในไทยก็มีด้วยนะ
อ้าวมีด้วยเหรอคะ
มีสีทองด้วยแต่คำถามก็คือว่า ทองแล้ว ไงอ่ะ เหมือนออกบอกว่า หนูมีไวน์ขาว ไวน์ปกติสีแดงแล้วหนูมีไวน์ขาวก็ดีครับเข้าใจอารมณ์ปะ
เอ่อไม่ไงเผื่อแบบมีโกโก้เมล็ดสีทองแล้วมันจะช่วยแบบเพิ่มมูลค่าให้ไหม
อ่ะ คือต้องบอกก่อนว่าโกโก้เมล็ดสีทองอ่ะคือในต่างประเทศอ่ะเขาพยายาม marketing กันอยู่นะเขาพยายามเล่า
อ่า
story เขาพยายามจะทำให้มันแบบ จะปั่นให้มันขึ้นมาให้ได้อ่ะแต่ปัญหาของมันคืออย่างนี้ไอ้เม็ดสีทองอ่ะมันไม่สามารถควบคุมได้
อ
คือเม็ดสีทองมันืเกิดจากการที่แบบว่าโกโก้บางสายพันธุ์อ่ะมันออกเม็ดสีทองออกมาแต่จริงเม็ดหลักมันเป็นสีน้ำตาลอ่อน
ม
ซึ่งมันไม่ได้ทองเยอะขนาดนั้นรู้ป่ะแล้วถามว่าพอไอ้ตัวสีทองอ่ะเอาไปกินอ่ะมันก็ไม่ต่างกับ
อ๋อ
ไอ้สีเข้มอ่ะ มันก็เลยไม่มีแบบจุดที่แบบว่า เราจะหาเม็ดสีทองทำไมแล้วคืนเราต้องมานั่งคัดเม็ดสีทองเนี่ยก็คือตายพอดีเหมือนเรานั่งคัดเม็ดข้าวอ่ะแบบเราจะเอาแต่เม็ดสีทองอ่ะ
<laughs> โอเคเข้าใจค่ะ
คือมันไม่ได้ง่ายอ่ะเพราะงั้นอ่ะถามว่าโกโก้เม็ดทองมีจริงไหมอันนี้ไม่ใช่เรื่องเล่าแบบไร้สาระนะครับอันนี้เป็นเรื่องเล่าที่มันมีจริงๆก็คือถ้าใครผ่ามาโกโก้บ่อยๆเราจะเจอว่ามันจะมีเม็ดสีทอง
อ๋อ
แล้วมีจริงๆแต่มันน้อยมากคือแบบผ่ามาเป็นพันเม็ดอ่ะ
อืม
มีเม็ดสีทองเม็ดนึงเงี้ย
คือผ่าปุ๊บข้างในเขาเป็นสีทองเลยเหรอคะ
มันเป็นเหลืองๆทองๆนะครับมันเป็นเหลืองๆแบบอมทองๆอะไรเงี้ยซึ่งปกติเวลาเราผ่ามามันจะเป็นสีม่วงสีน้ำตาลเข้มน้ำตาลอ่อนถูกป่ะอันนี้มันคือน้ำตาลอ่อนมากจนกลายเป็นสีทองไง
อ๋อ ค่ะ อื
ซึ่งมีโกโก้บางสายพันธุ์เกิดเป็นแบบนั้นแล้วเกิดแบบนั้นเยอะด้วยก็มี
ม
rate แบบ100เม็ดมีแบบ 4-5 เม็ดอะไรอย่างเงี้ย แต่เดี๋ยวนะ100เม็ดมี 4-5 เม็ดนี่ก็ตายเหมือนกันนะคือถ้าจะมานั่งคัดเมล็ดโกโก้สีทองแล้วมาทำโกโก้สีทองแล้วบอกว่าฉันจะทำ
หรือ หรือในรัง
golden โกโก้แบบมันไม่ work อ่ะคือแล้วถามว่าอร่อยกว่าไหมก็ไม่
แล้ว
จบเลย
โอเคจบ
มันก็คือจบเลยเนาะแต่ว่าถ้าใครสามารถ marketing ได้ ก็ลองดูครับลุยลุยฮะอันนี้ ไม่ติดนะครับแต่ว่าผมว่าผมไม่ไหว ที่เราจะไปนั่งคัดเม็ดทองอ่ะเม็ดโกโก้เม็ดทองกูตายพอดี
อ๋อ
แต่ ruby ทำได้ ruby ทำได้
รูบี้รูบี้นี้คืออะไรคะอยาก
ใช่ ruby จริงๆมันเป็นลิขสิทธิ์เนาะของบริษัท
ค่ะ
Barry Callebaut เรื่องของการทำการเทคนิคในการทำช็อกโกแลต
อืม
ruby จริงช็อกโกแลต ruby อ่ะมันเป็น
อืม
white chocolate ประเภทหนึ่ง
อ
แต่มันเลือกใช้เมล็ดโกโก้ของเม็กซิโกพันหนึ่งไม่รู้ออกเสียงถูกป่ะนะเหมือนมันชื่อว่าแบบลาวาดอสสักอย่างหนึ่งอ่ะ
ืม อ๋อค่ะ
แต่ว่าแบบมันอาจจะเป็นเสียงท้องถิ่นเขานะไม่รู้ออกเสียงว่าอะไรแต่เอาเป็นว่ามันเป็นพันธุ์ลาวาดอสที่มันจะแบบมันจะมีความประกายม่วง
อ๋อ
แล้วพอเราเอามาใส่ใน white chocolate อ่ะมันจะกลายเป็นสีชมพูเลยครับ
อู้
ซึ่งตัวเนี้ยต้องบอกเลยว่า Chocolasia เราลองแล้ว เม็ดโกโก้ไทย เป็น ruby ได้นะครับทำ ruby ช็อกโกแลตแบบที่แบบตัว
ฮ่า
Barry Callebaut เขาเคลมอะทำได้เลย
อ
เมืองไทยืสามารถแบบทำออกมาได้แบบ
ม
เหมือนมากๆอ่ะ
โอ
เอลาวันด้อสที่เม็กซิโกมีอ่ะเมืองไทยก็มี เป็นไง แต่ต้องบอกเลยว่าที่เราเจออ่ะไม่ใช่ตั้งใจนะครับเกษตรกรฟลุกครับแบบว่าผมสั่งโกโก้ปกติขอน้ำตาลหมักเต็มที่อร่อยอร่อยเขาบอกได้จัดไปส่งมาป๊าด
อ่ะ
ม่วงเรืองแสงโอ้โห
ม่วงเรืองแสงด้วย
นี่คือขอโกโก้แบบขอโกโก้แบบโกโก้จ๋าเลย
ค่ะ
ได้มาม่วงเลยสำหรับใครที่ไม่รู้นะครับโกโก้ถ้ามันสีม่วงอ่ะมันจะติดความเป็นแบบเขียวๆมากๆนะฮะแล้วก็เหม็นแบบติดเหม็นเขียวติดกลิ่นดอกไม้กลิ่นอะไรที่มันมีความเป็น
เหม็นเขียวเหรอ คะ
herbal อะครับมันจะไม่ค่อยมีความเป็นโกโก้ถั่วๆแบบที่เราจินตนาการนะ
อื
อันนี้แบบสำหรับหลายคนที่ไม่เคยแบบไม่ได้อยู่ในวงการนี้เนาะก็คือมันถ้าสีม่วงเนี่ยมันจะเป็นที่รู้กันอยู่แล้วนะครับว่าสีม่วงมันจะขมๆมันจะมีความแบบฝาดมีความเขียวมีความ
ม
herb หรือมีความแบบดอกไม้มากๆอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะงั้นเนี่ยสั่งอะไรนะสั่งช็อกโกแลตจัดๆเขาหมักมาให้เป็น
สั่งซะก็เลยจัดจัด
ม่วงเลย อันนี้แต่ด้วยความม่วงเนี่ยผมก็เลยลองว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้ไหมมันหน้าตามันคล้ายๆลาวาดอสคือเราเคยเห็นตัวเม็ดของเม็กซิโกไงเราเคยซื้อมาเล่นเองแล้วก็เคยเอามาลองเล่นดูแล้วเราคนบอกว่าเอ้ยมันสีเหมือนกันเลยนี่หว่าเลยลองดูปรากฏทำได้ครับ
อ๋อ โอ
เหมือ้นเดะ แต่ว่าจริงๆถ้าเกิดเครื่องหมายการค้าเราใช้ว่ารูบี้ไม่ได้นะมันเป็นการจด
อ๋อมันติด
ติดลิขสิทธิ์การค้าอะไรเงี้ยเราอาจจะบอกช็อกโกแลตสีชมพูอะไรเงี้ยเนาะแต่คนไทยเราก็เขียนรูบี้กันเต็มบ้านเต็มเมือง <laughs> รูบี้ช็อกโกแลตอะไรเงี้ยไม่มีใครมาจับนะแต่ถ้าเขารู้เดี๋ยวเขาจับเราอะไรเงี้ย
แบบ
แต่ว่า ก็บอกว่าทำได้นะครับแล้วก็ถ้าใครอยากได้เนาะเหมือนแบบอยากลองอยากอะไรเงี้ยก็ทักแชทอะไรมาหลังบ้านกันได้ว่าเอ้ยมีไหมอะไรเงี้ยคือช่วงนี้เราก็มีอยู่นะฮะเพราะว่าเกษตรกรให้เรามาปีนี้เลยครับ
ทำได้นะคะ นี
นี่่
คุณผู้ชมคะต้องลองค่ะไม่ลองไม่ได้นะคะดิฉันบอกเลย เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะผมเชื่อว่าหลายๆคนได้ความรู้กันไปเยอะมากเลยนะคะถ้าเกิดว่าสนใจผลิตภัณฑ์เราติดต่อได้ทางไหนบ้างคะพี่บอส
ก็ ทักแชททักอะไรมาได้ครับตัวตามเพจเราตามอะไรอย่างนี้ได้แล้วก็กด
ค่ะ
follow เราอะไรอย่างนี้นะครับก็ได้ทุกช่องทางนะฮะ
ได้เลยค่ะ แล้วก็เรายังมีขายส่งด้วยใช่ไหมคะนอกจากขายปลีกแล้วนะคะผงโกโก้ผง cacao แล้วก็โกโก้ butter ก็สอบถามกันมาได้เลย
ก็คือพูดง่ายๆคืออะไรที่เป็นวัตถุดิบเกี่ยวกับช็อกโกแลตนะครับเราก็จะมีค่อนข้างครบนะครับตัวนี้
ใช่แล้วล่ะค่ะสำหรับวันนี้ค่ะออมกับพี่บอสต้องขอลาไปก่อน
โอเคครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ